วันนี้เรามาทำ ห่อข้าวต้มโบราณกันนะคะ เราจะใช้ส่วนข้าวเหนียวหนึ่งกิโลกรัม นะคะแบบง่ายๆ ใบเตย น้ำตาลสามขีดนะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า นี่คือสูตรง่ายๆเลย แล้วเราก็ มาผัดข้าวกันนะคะ ข้าวเหนียวเราจะไม่แช่เลยนะ เราล้างน้ำหลายๆน้ำให้สะอาด นะคะ เรามาดูกัน เราใช้กวนข้าวเหนียวล้างน้ำให้หลายๆน้ำให้สะอาดนะ แล้วมากวนกับใบเตย กวนกับกะทิ กวนกับน้ำตาล กวนกับเกลือกันนะคะ มาดูสูตรโบราณกันค่ะ กะทิหนึ่งกิโล ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลสามขีด เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆ ข้าวเหนียวเราล้างน้ำมาหลายๆน้ำนะคะ ล้างน้ำมาหลายๆน้ำ ไม่แช่น้ำนะ แค่ล้างเฉยๆนะคะ แล้วเราละลายกะทิกับน้ำตาลให้ได้ที่นะคะ แล้วเราค่อยใส่ข้าวเหนียวทีหลัง แล้วเราก็กวนไปจนข้าวเหนียวแห้งนะคะ ค่ะ นี่คือสูตรตายตัวที่อร่อยมาสมัยโบราณเลยนะคะ ลองทำกันนะคะ ค่ะ แล้วเราจะใส่ ถั่ว เราก็ ต้มถั่วมาให้เละเลย ถ้าต้มไม่เละไม่อร่อยนะข้าวต้ม แล้วเวลาเราห่อเราถึงจะเอาถั่วนั้นน่ะ ใส่กับข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ แล้วจะอร่อยมาก ค่ะ ถั่วก็จะไม่ออกดำมาก ข้าวเหนียวก็ยังทรงสีสวย นะคะ ค่ะ เรากวนไปเรื่อยๆ อ่ะ พอส่วนผสมละลายแล้ว เราใส่ข้าวเหนียวที่เราล้างน้ำไว้เลยนะคะ เรากวนไปเรื่อยๆในทางเดียวกัน ไฟอ่อนนะ ไม่ไฟแก่นะ ถ้าไฟแก่แล้ว จะติดก้นกระทะนะคะ จะติดก้นภาชนะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าข้าวเหนียวจะเหนียวได้ที่ อ่า เรากวนเรื่อยๆ ไฟอ่อนกวนมาทางเดียวกันนะคะ มีเทคนิคการทำมาแต่โบราณเลยนะคะ กวนจนเหนียวจนแห้งนะคะ ไฟอ่อนๆนะ ถ้าไฟแก่แล้วจะติดกระทะ นี่นะคะเรากวนมาเรื่อยๆ เนี่ยข้าวเหนียวหนึ่งกิโล กะทิหนึ่งกิโลเนี่ย เรารู้ได้เลยนะจะอร่อยไหม จะร่อนเลยนะคะ จะร่อนเป็นตัวสวยงาม จะมันมากเลยนะคะ กะทิ เนี่ยเทคนิคการทำของคนโบราณนะ กวนให้ข้าวนี่แห้งเหนียว แล้วข้าวต้มจะไม่เละนะ แล้วเทคนิคตอนห่อมีอีกนะคะ ไม่ให้ข้าวต้มเละ เดี๋ยวพี่ปานจะบอกตอนห่อนะคะ กวนเทคนิคไฟอ่อนๆนะ อย่าให้ไหม้ติดกระทะ การทำข้าวต้มเนี่ยจะไม่ใส่กะทิแล้วชิมเกลือไปเรื่อยๆนะ มีสูตรตายตัวเลย ข้าวหนึ่งกิโล เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลจะสามขีดหรือสองขีดครึ่งก็แล้วแต่นะคะ แล้วจะใส่ถั่วใส่เผือกให้นึ่งมาต่างหาก แล้วเราใส่ตอนห่อนะคะ ข้าวจะไม่เสียรส เทคนิคการทำข้าวต้มให้อร่อย ถ้าบางคนละลายกะทิเท่านี้ไม่รู้ว่าข้าวเท่าไหร่ ตัวนั้นน่ะมีความเสี่ยงสูงที่จะไม่อร่อยนะ เดี๋ยวเค็มไป เดี๋ยวหวานไป เดี๋ยว จืดไป ต้องมีการชั่งมาเลย การชั่งมาเลยจะอร่อย แล้วอยู่ที่กรรมวิธีการทำ ผัดไปเรื่อยๆจนแห้งนะคะ จนแห้ง แห้งแล้วลักษณะข้าวจะเม็ด ใส สวย เหนียวนะคะ ลักษณะนี้นะ ข้าวต้มมัด ห่อแล้วจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าห่อข้าวต้มนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ค่ะ อันนี้ผัดข้าวนะคะ คลิปหน้าห่อค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ